วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปกติแล้วผม จะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ เป็นประจำในแทบจะทุกเดือน และ เราใช้บริการของรถขนส่งสาธารณะนั่นก็คือรถทัวร์นั่นเอง แต่ตอนนี้จังหวัดมหาสารคามได้ดำเนินการย้าย รถทัวร์หรือรถ ที่วิ่ง ระยะทางไกล ข้ามจังหวัดไปไว้ที่สถานีขนส่งแห่งใหม่ ซึ่งอยู่นอกเมืองออกไปทาง ตรงโซนที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าส่วนราชการแห่งใหม่เช่นกัน แต่ตรงส่วนราชการนั้นสร้างมาแล้วก็ย้ายไปหลายปีแล้ว ตอนนี้สถานีขนส่งก็ย้ายออกไปเช่นกัน ซึ่ง จุดประสงค์นั้น อาจจะต้องการลดความแออัด ของจำนวนรถที่วิ่งอยู่ในตัวเมืองก็เอาออกไปไว้ข้างนอกเพื่อความสะดวกหรืออย่างไรไม่ทราบ แต่มันกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในตลาด ก็จะ ได้รับความลำบากมากขึ้นเพราะต้องไป ขึ้นรถที่ สถานีแห่งใหม่ ห่างออกไปอีกราวๆสักสิบกิโลเมตรเห็นจะได้ ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยต้อง มาดูลาดเลา เพราะ คิดว่าอาจจะเอารถเครื่องเนี่ย เจ้า Susuki จี ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ คู่ใจเนี่ยไปฝากไว้ เพราะเมื่อมาคำนวณค่าแท็กซี่ ค่ารถขนส่งที่เราจะต้องเรียกใช้บริการกับค่าฝากรถ ในระยะเวลาที่เรา เดินทางไปและกลับมาเนี่ย มันก็น่าจะ ใกล้เคียงกันหรือตรงนี้ถูกกว่า และจะสะดวกกว่าในแง่ที่ว่า ผมก็สามารถ ใช้รถเดินทางไปที่สถานีขนส่ง แล้วก็ในขากลับก็ ขี่รถกลับมาที่บ้านได้เลย อันนี้เป็นความสะดวกอย่างหนึ่ง ในเมื่อจะต้องเสียเงินแล้ว ก็ให้มันสะดวกขึ้นแล้วกัน แต่ประเด็นคือตรงสถานีเก่าที่เขามีที่รับฝากรถในอัตราวันละ สิบห้า บาทนั้น สถานีขนส่งที่ใหม่เขาจะมีไหม ผมเดาว่าน่าจะมี แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ไป สอบถามที่สถานีเก่าแล้วก็ปรากฏว่ามันก็มีอยู่ ดังนั้น ผมจึงออกมาเซอร์เวย์ในวันนี้ ด้วยสองเหตุผลคือหนึ่งระยะทาง เส้นทาง แล้วก็ เวลาที่ใช้ในการเดินทาง และประเด็นที่สองก็คือไปดูสถานที่จอดรถพร้อมกับอัตราค่าบริการรับฝาก ว่าราคาเท่าไหร่ เส้นทางที่จะมาตรงจุดนี้เนี่ยมันมาได้สองทางก็คือ ออกมาทาง ถนนบายพาส ทางฝั่งของห้าง Global House และอีกเส้นทางหนึ่งก็คือออกมาทางฝั่งของ ทางที่จะไปอำเภอบรบือ แต่วันนี้เมื่อผมมาทำธุระ ที่สถานีขนส่งเก่าแล้วก็เลยคิดว่าออกมาทางนี้น่าจะสะดวกกว่านี่เห็นไหมรถทัวร์วิ่งไปแล้ว นี่ก็คงจะไปจอดตรงสถานีใหม่เหมือนกัน ในเมื่อมาแล้วผมก็เลยต้องมาเส้นทางนี้ลองดูทั้งที่ดูในแผนที่แล้วเส้นทางนี้น่าจะไกลกว่าอีกทางหนึ่ง พอสมควรเลยทีเดียว จับระยะทางและเวลาที่มาตอนนี้ ก็เกือบจะสิบนาทีแล้วก็เกือบจะสิบ กิโลเมตรแล้ว ตอนนี้เรามุ่งหน้ามายังสี่แยกบายพาส ที่เป็นทางออกไปอำเภอวาปีปทุมเมื่อสักครู่ผมมาจากทาง อำเภอบรบือ ตรงนี้จะเป็นบายพาสของสี่แยกบายพาสของทางไปวาปีแต่เราจะตรงไปเพราะถ้าเลี้ยวขวาไปวาปีปทุมเลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองเหมือนเดิม สถานีขนส่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เราต้องไปยูเทิร์นที่จุดยูเทิร์นข้างหน้า ซึ่งดูตามแผนที่แล้วก็ค่อนข้างไกล ด้านขวามือนี่ก็คือศูนย์ราชการ แต่เราจะต้องเลยไปอีก Susuki จี ดี หนึ่งหนึ่งศูนย์ คันนี้ ซื้อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้ก็ เกือบสิบปีละอายุ ความเร็ว ที่ใช้ก็ไม่สามารถใช้ ความเร็วได้สูงนักเพราะว่า เครื่องมันมีกำลังน้อยและ เร่งความเร็วมากๆเครื่องมันก็สั่น หมายถึงว่ารถมันจะสั่น อาจจะต้องมีการไปจูนอะไรบางอย่างอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า เราใช้อยู่ที่ต่างจังหวัดมันก็เรื่องความเร็วก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วเราไม่ได้วิ่งไกลไม่ได้วิ่งทางไกล เราจะเห็นร่องทางลัดที่รถเล็กหรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้เป็นทางลัดตัดขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งได้เป็นระยะระยะ ซึ่งถ้ารถไม่มากนักมันก็พอจะไปได้อยู่แต่ถ้ารถมันเยอะแล้ววิ่งด้วยความเร็วนี่ก็ถือว่าอันตราย นี่ก็เป็นอีกร่องหนึ่ง เมื่อสักครู่ผมเห็น มอเตอร์ไซค์ลัดไปแล้ว ก็ ชั่งใจอยู่นานสุดท้ายก็ตัดสินใจ ลัดมันตรงนี้แหละไม่งั้นจะต้องไปอีกไกลเลย โอเค ตอนนี้เราก็ย้อนกลับคืนไปหา สี่แยกบายพาสที่ไปอำเภอบรบือเหมือนเดิม และสถานีขนส่งก็จะอยู่ ด้านซ้ายมือของเรานี่เอง ผมเห็นแวบๆแล้วรถแท็กซี่ที่แซงไป เหมือนจะเลี้ยวเข้าไป ตอนนี้จะพบค่ำแล้วนะแสงอาทิตย์ก็เลยจะ แยงตานิดนึง เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว นี่เราเลี้ยวมาแล้วนะครับเป็นสถานีขนส่งแห่งที่สองมหาสารคาม ก็ยังโล่งอยู่นะ ยังไม่ทันจะมีอะไรมากมาย ยังมีการก่อสร้างต่อเนื่องอยู่ ที่จอดรถเยอะนะครับแต่ตรงนี้เป็นที่จอดรถสำหรับคนที่มา อาจจะเป็นมาทำธุระหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นอะไรเพราะฉะนั้น ถ้าจะจอดค้างคืนแล้วก็ทิ้งไว้ได้หลายวันนี่อาจจะมีปัญหาได้อาจจะโดนล็อกล้อหรือโดนปรับอันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมมองดูจากข้างนอกแล้ว คือตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจข้างในนะเดี๋ยววันที่ผมเดินทางก็จะลองอาจจะลองรีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยววันเสาร์ที่จะถึงนี่แหละ แต่ตอนนี้จุดประสงค์คือมาหาที่จอดรถก่อน ที่จอดรถแบบสามารถฝากได้หลายๆวันนะ คาดว่านะเห็นป้ายแล้วน่าจะอยู่ด้านหลัง อ่าผมมองเห็นแล้วเป็นเต็นท์นะครับ สร้างขึ้นแบบชั่วคราวเนาะ นี่ตรงนี้นี่เอง โอเคมีที่จอดรถแล้ว